ครับก็ต้องสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม FIFA Online สาม กับ FIFA รีวิวแผนเช่นเคยนะฮะ วันนี้จะมาช้าเล็กน้อยนะเพราะว่าติดทำบรรยายอยู่นะครับ โอเคก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่มาช้านะฮะ โอเคนะมาดูมาดูแผนในวันนี้กันดีกว่า แผนนี้จะแปลกเล็กน้อยนะ มันไม่แปลกหรอกอาจจะคล้ายๆแผน สี่หนึ่งหนึ่งสี่ แต่ว่าไม่คล้ายเลย มันก็คล้ายๆแหละเออใช่ใช่คล้ายแหละ แต่ว่าคือเราจะเล่นสูงมากกว่า สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นะ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นี้ยังมีกองหลังอีกตัวหนึ่งนะ เป็นกองกลางที่เล่นคล้ายๆกองหลังก็คือกลางรับไปแหละนะฮะโอเคนะ มีโซล่าเป็นโชว์ครับผม เป็นแมนโชว์วันนี้ มา ก็สำหรับแผนในวันนี้เป็นแผน สี่ สอง สี่ นะฮะ ดูลูกศรลุกลับดีกว่า ผมมีคนบอกว่า เออ ขี้ลืมเหลือเกิน นะก็นี่เลย ครับสำหรับลูกศรนะ ก็เป็นประมาณนี้สำหรับแผนนี้นะครับ ขึ้นก็เป็นประมาณนี้ครับ ชิ้นคำขึ้นเลยนะ ไอ้สองคนนี้ขึ้นสองไอ้พวกนี้ลงแล้วกันนะฮะ ถึงแม้ว่าปรับลงมันก็มันก็ขึ้นอยู่ดีนะ พวกนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ ไม่รู้ปัญหาอะไรของมันฮะ โอเคนะ ผู้รักษาประตูผมใช้ตัวนี้นะ เป็นนอยเออร์ มันใช้ มันใช้ดีจริงๆนะนอยเออร์เนี่ย ลองเล่นแบบ มันสู้ตัวนี้ไม่ได้จริงๆอ่ะ คือนอยเออร์ นอยเออร์ปีนี้เล่น เล่นดีจริงครับ ถึงแม้ว่าจะเสียประตูในเกมเนี่ย ใน ในแผนเนี่ยถือว่า ถึงแม้ว่าจะเสียประตูเยอะก็เถอะ คือแต่ละลูกคือมันยิงแบบ อืม นะ แต่นอยเออร์ดีจริงครับ บอกเลย ก็ถ้าเกิดว่าไม่อยากโดนก็ต้องใช้ ก็ต้องเล่นกองหลังที่เยอะหน่อย และเปลี่ยนเป็นฟันเดอร์ซาร์ ฟันเดอร์ซาร์นี่เป็นนักเตะในสไตล์แบบรับ รับลูกยิงไกลดีนะฮะ ส่วนนอยเออร์นี่ลูกเผาขนนะส่วนใหญ่จะรับได้ฮะสำหรับนอยเออร์นะครับ ผมชอบ เหมือนมันจะเอ๋อนะบางที แต่ว่าแต่บางทีมันก็ไม่เอ๋อคือแบบ มันมันแลกกับจังหวะเอ๋อไปอ่ะ คือนอยเออร์มันก็แล้วแต่คนจะคิดนะครับว่า แต่เพราะว่ามันดีนะนอยเออร์นะครับ ก็ตำแหน่งนี้ผมแนะนำเป็นนอยเออร์นะ แล้วก็พวกปีเตอร์เชตกับฟันเดอร์ซาร์ลองเลือกดูแล้วกันนะฮะ ระหว่างปีเอ่อศูนย์แปด อี กับ ศูนย์หก ยู นะฮะ ก็เล่นดีทั้งคู่แหละนะครับ ก็ฟันเดอร์ซาร์นี่นะเป็น ศูนย์หก ยู ทั้งคู่เลยฮะ ทั้งปีเตอร์เชตแล้วก็ถ้าแนะนำนะ แต่จริงๆฟันเดอร์ซาร์จะเล่น แปด อี ก็ได้บวกสักห้ากำลังดีนะครับ หรือว่า U ก็ได้นะครับ ได้ทั้งคู่แหละ เพราะว่าผู้รักษาประตูผมให้ความสำคัญมากเท่าไหร่นะ แต่ถ้าให้แนะนำสุดๆก็คือนอยเออร์แหละนะครับ <laughs> โอเคนะฮะสำหรับตำแหน่งแบ็คขวาผมเอาแนะนำทีละตำแหน่งเลยดีกว่า แบ็คต้องเป็นนักเตะตัวใหญ่นะฮะ ผมแนะนำเป็นไมคอนก็ได้โบซินวาก็เล่นได้นะครับ ไมคอนก็เป็นไมคอนที่ปีที่ดีสุดของมันอะยกเว้นไอไกนะ ถ้าไอไกก็ได้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็นซิโกลามอสซิโกลามอสที่แนะนำผมแนะนำตำแหน่งกองหลังนะ คือไม่ต้องสูงมากก็ได้ สักร้อยแปดสิบ up อะกำลังดีนะครับ แต่ว่าต้องเป็นนักเตะที่กระโดดสูงนะ ถ้าเกิดว่าร้อยแปดถ้าเกิดว่าต่ำกว่าร้อยแปดสิบอย่างคาราวาโร่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ต้องเป็นนักเตะที่เข้าบอลดีด้วย ถึงจะ แลกเปลี่ยนกันได้กับความสูงนะครับ แล้วก็แบ็กซ้ายผมใช้เวียร่าไปเลย เพราะว่า นะ คือผมชอบอะ ลองลองเวียร่ามาเล่นดูมันก็โอดีนี่ สำหรับเวียร่านะครับ มีความเร็วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เล่นได้นะครับ แล้วก็ความอึดที่สูงด้วย ยิ่งยิ่งเล่นดีเข้าไปใหญ่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าแนะนำก็เป็นพาจิกเวียร่าแล้วกัน เฮ้ย พาจิกเอฟล่าแล้วกัน แล้วก็พวก มันชื่อมันคล้ายกันก็จะแนะนำ แนะนำได้พอดีเลย แนะนำได้พอดีเดเลย มาเซโลก็เล่นได้นะฮะอาราบาก็เล่นได้พาจิกเอฟล่าต้องเป็นไอไกเท่านั้นนะ หรือว่า สิบ ยู บวกสักห้ากำลังดี ก็ ก็บวกสักห้านี่กำลังดีนะครับ ส่วนที่แปลกหน่อยคือวันนี้เราไม่มีกลางรับเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเห็นแผนที่มีกลางรับนะ คือวันนี้เราจะลองจัดแผนแบบไม่มีกลางรับดูมันจะเป็นยังไงนะฮะ ก็ นี่ครับ ก็เป็นโทนี่โค้ดกับป็อกบา ซึ่งตำแหน่งนี้ต้องเป็นนักเตะที่เลี้ยงบอลดี อยู่กับบอลได้นานๆ แล้วก็เข้าบอลได้ด้วยนะครับ เข้าปะทะได้ อย่างป็อกบาเนี่ยเข้าปะทะได้แล้วก็เลี้ยงบอลดีนะครับ หรือว่าจะเป็นนักเตะที่สามารถเล่นตำแหน่งนี้ได้แหละเจอราร์ดนี้เล่นได้นะฮะ ตำแหน่งนี้นะฮะ โทนี่โค้ดนี่ก็เล่นได้เหมือนกันครับ โมดริชก็เล่นได้นะจริงๆแล้วนะครับ ก็แต่ละตัวก็โหดทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคนะ ต่อไปเป็นกองหน้าของเราดีกว่าฮะ เปียโลก็เล่นได้นะ เปียโล ดูกองหน้าเราดีกว่า เป็นปีกก่อนแล้วกัน เริ่มที่เริ่มต้นที่ปีกนะฮะ ปีกฝั่งซ้ายผมแนะนำผมแนะนำให้เป็นนักเตะที่ถนัดขวาแต่ตัดเข้าไปตัดเข้าไปด้านในแล้วปั่น เพราะว่าหลายจังหวะ ผมลองปั่นจากริมเส้นแล้วมันเข้าบ่อยเหมือนกันนะ แต่ว่า บางบางนัดผมก็ลืมกดลืมกดอัดด้วยนะ ที่ที่กดปั่นในมีนัดนึงอ่ะเข้าปั่นเข้ามาสามลูก ปั่นเข้าทุกลูกเลย แต่เสือกลืมกดอัด โอ้โหโคตรเซ็งบอกเลย เซ็งมากครับผม โดยเฉพาะโปโลฟูเต้นี่ปั่นดีชิบหาย คนบ้าเลยปั่นดีชิบหายเลย ต้องดู stat ครับผม ดูนิสัยมันก่อน มีแฟร์ คือจบสกอร์เท่าไหร่ ถ้าจบสกอร์ดีก็แสดงว่าไม่ไม่ธรรมดาจริงครับผม จบสกอร์ร้อยห้า จะทำไมยิงไกลดีจังวะ ไกลร้อยเจ็ด อืม อืม มันแปลกๆนะ นะ แต่ว่ามันก็เล่นดีนะครับสำหรับโปโลฟูเต้นะครับ โซล่าครับ เอ่อ ตำแหน่งนี้นะฟูเต้ผมแนะนำเป็นกาเรตเบลนะ ถึงแม้ว่ามันจะเลี้ยงบอลไม่ดีเท่าไหร่ก็เถอะ แต่ว่ามันเป็นนักเตะที่ปั่นดี แล้วก็เมสซี่ครับ เมสซี่นี่เป็นเจ้าชายแห่งการปั่นเลยแหละสำหรับผมนะ เมสซี่ปั่นดีมากครับผม เมสซี่แนะนำเป็นเมสซี่นะครับตำแหน่งนี้ นะครับ แล้วก็ตำแหน่งโซล่าต้องเป็นนักเตะที่สูงๆนะ คือโซล่ามันตัวเล็กไป ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ เปิดมาอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้หม่งนะครับ เป็นตัวเล็ก ก็ถ้าแนะนำมันก็เป็นนักเตะที่แบบตัวสูงๆหน่อย สักร้อยแปดสิบเอ็ด up แปดสิบสาม up ประมาณนี้นะฮะกำลังดีครับแปดสิบ up อะแปดสิบ up กำลังดี นะครับ ก็อย่างเช่นเนาะธีรศิลป์แดงดาดีไหมเออไม่ใช่นะสเวโต้ก็เล่นได้นะครับสเวโต้ที่ผมชอบเลยแหละ คือแบบ หลุดเป็นหลุด เปิดปุ๊บหลุดปั๊บกิติศักดิ์ก็ได้นะกิติศักดิ์ก็เล่นได้ครับ มันจะตัวเล็กก็เถอะแต่มันก็เล่นได้อะกิติศักดิ์นะ แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ถึงแม้มันเพราะมันตัวเล็กไง ก็อองลีแล้วกันนะเล่นได้อยู่นะครับอองลีแล้วกันผมแนะนำนะครับ อองลีหรือซลาตันก็ได้นะ ตัวหนึ่งให้เป็นนักเตะที่เป็นนักเตะสไตล์ครองบอลอีกตัวหนึ่งเป็นนักเตะสไตล์แบบ วิ่งวิ่งทะลุทะลวงอ่ะ ครับก็เป็นเชลลิงแฮมนะครับที่แบบสไตล์ทะลุทะลวงของผมนะครับ แล้วก็เป็นตัวโหม่งด้วยเป็นตัวทำเกมหลายจังหวะอยู่นะครับสำหรับเชลลิงแฮมนะฮะผมชอบมากเหมือนกันนะสำหรับเท็ดดี้เชลลิงแฮมนะฮะไม่ธรรมดาจริงครับตัวนี้ลองซื้อใช้เลยนะครับ ก็รีวิวไปแล้วด้วยรีวิวไปแล้วด้วยนะสำหรับเท็ดดี้เชลลิงแฮมนะผม มาดูฝั่งอ๋อ ตัวนี้ผมแนะนำเป็นนักเตะที่ตัวสไตล์จี๊ดๆนะ เอโต้ก็ได้นะตำแหน่งเนี้ยสลับกันเอโต้กับอองลีมาอย่างนี้ก็ได้ครับ ถึงแม้ว่าอองลีจะเป็นนักเตะ เอ่อ limited ก็เถอะก็ลองซื้อมามันเล่นดีจริงครับอองลีครับผมก็ลองซื้อมาใช้ดู ถ้าเกิดว่าเป็นตำนานที่ผมแนะนำนะ สำหรับตำแหน่งเนี้ยก็เป็นลูฟฟานิสเตอร์ลอยครับเล่นได้ครับผม ที่ไคเวิร์ดนี่ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะแต่ว่าเอาธรรมดาดีก่อนดีกว่าอย่างเฟอร์นันโดตอเรสเนี่ยกำลังพอดีนะครับ แล้วก็ เอโต้ สิบ ยู ก็ได้นะบวกสักห้ากำลังดีเวลูนี่ก็เล่นได้ครับผม ใช่เวลูนี่แหละกำลังดีเหมือนกันนะครับชอบพูดว่ากำลังดีอีกแล้ววันนี้คำศัพท์ใหม่ครับผมกำลังดี บ้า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 โอเคครับผม สำหรับตำแหน่งฝั่งซ้ายนะฮะ แนะนำเป็นนักเตะเท้าขวานะผม ก็อย่างเช่นคริสเตียโนโรนัลโดปีนี้แหละครับ หรือโรแบร์เปียแรสและพวกนี้ก็เล่นได้นะครับเราตัดเข้ามาแล้วต้องยิงไกลดีๆอ่ะ ถึงแม้ตัวนี้ยิงไกลไม่ดีก็เถอะ ก็ ต้องเปิดได้ด้วย เท้าซ้ายต้องเล่นได้สี่เท้าซ้ายต้องเล่นได้สี่อย่างปูเต้นี่ ห้าห้าเลยเห็นไหมเออว่าอยู่มันปูเต้มันเปิดเท้าขวาดีจังแต่มันเท้าซ้าย เออที่ไหนได้คือมันขวาห้าไง และโรนัลโดเท้าซ้ายสี่ก็คือ weak foot มันก็กำลังดีอ่ะสี่นะครับ ก็แนะนำนักเตะโรนัลโด กาก้าโรนัลดินโญ่พวกนี้นะครับเล่นดีนะครับโอเคเรามาลุยกันดีกว่านะฮะ เทคนิคของเราในวันนี้ครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ความเร็วเกมอยู่ที่แปดสิบเอ็ดครับผมเป็นแบบเร็วนะฮะส่งบอลอยู่ที่ยี่สิบเก้าครับส่งลูกสั้นนะผม มีตำแหน่งเป็นอิสระนะครับ ก็สำหรับเกมในวันนี้นะคือเราจะเล่นเร็วเร็วนิดนึงนะไม่นิดแต่เยอะเลยแหละแปดสิบเนี่ย สิบเอ็ดเนี่ย ส่งบอลยี่สิบเก้าส่งลูกสั้นนะผมก็นักเตะมันจะเข้ามาใกล้ๆกันหน่อยนะครับเราจะได้แบบทำบอลทำ เอ่อลูกทำลูกเขาทำมันจะเยอะขึ้นนะฮะดูมันจะได้แบบ ไม่เสียบอลนะเสียบอลยากครับส่งลูกสั้นนะครับ ต่อไปการส่งบอลแบบเสี่ยงนะผม ก็ส่งบอลแบบเสี่ยงนักเตะมันจะวิ่งแบบ วิ่งแบบไอ้พวกกองกลางจะชอบวิ่งมาแบบสลับกองหน้าอย่างเงี้ย ดูนะเห็นไหมเห็นไหม กองกลางมันจะวิ่งมารับบอลแทนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สไตล์แบบเสี่ยงที่ผมชอบมากเลยนะฮะและลูกผสมคือเกมลูกผมผมชอบเปิดบ้างในบางจังหวะแล้วก็แบบบางจังหวะก็ส่งเหมือนกันนะครับก็เลยเล่นลูกผสมนะครับส่วนการเข้าทำก็เป็นปกติผมรอบคอบฮะก็ จะได้เลี้ยงขึ้นไปจะได้เลี้ยงขึ้นไปเลย มันจะได้ขึ้นไปกองกลางจะได้ขึ้นไปด้วยนะครับ ก็ปล่อยให้ปล่อยให้หลังมันหลุดไปนะครับคือวันนี้เราจะต้องการจะแบบ บุกอย่างเดียว หลังหลุดไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าคุณคุมคุมหลังดีๆแผนนี้เลิศครับผมเชื่อเลย นะ ตำแหน่งก็เป็นอิสระนะฮะ กดดันวันนี้เป็นแบบ pressing นะฮะกดดัน pressing ดุดันเป็นแบบ แปดสิบเจ็ด และกดดันครับการไล่บอล เก้าสิบสาม ครับทิ้งระยะห่างครับผมในแนวป้องกันอิสระ แล้วก็เน้นคงทีมนะครับเป็นแบบป้องกันนะผม โอเคนะฮะเมื่อกี้ลูกศรลูกลับนะ ก็เป็นประมาณนี้นะที่ผมบอกไปก็จริงๆก็ขึ้นไปแล้วรอบนึงแหละการลืมผมก็เลยลองใช้ดูอีกรอบลองใช้ลองกดดูอีกรอบหนึ่งนะฮะโอเคนะสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ต่อไปไปดูไฮไลท์กันนะ ว่าเออมันมันโอเคหรือเปล่าหรือว่า น่าจะลองปรับตรงนี้ดูนะก็ลองคอมเมนต์ดูได้นะครับใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามันไม่เข้ามือยังไงหรือยังไงยังไงก็คุยกันได้นะครับ ก็อย่าซีเรียสอะไรมากนะครับสำหรับแผนพวกนี้ก็คือตั้งใจทำมาก็เพื่อให้คุณได้แบบ มีทักษะที่ดีขึ้นแล้วก็มีแบบรูปเล่นรูปรูปแบบการเล่นที่ดี หลายหลากหลายรูปแบบอ่ะและคุณก็สามารถดูแผนของผมได้ที่ playlist รีวิวแผนนะครับ ดูกดเข้าไปในช่องเลยนะครับ โอเคนะสำหรับใครที่มี ตัว ไม่ใช่ตัวดิ มีแผนดีๆให้รีวิวพวก manager นี่ผมต้องการมากเลยนะตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าใครมีก็แนะนำได้นะครับ นะฮะก็ เป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้นะครับ ก็แล้วก็เออใครต้องการจะให้ผมเปิด การ์ดหรือว่าตีบวก นักเตะ ก็ inbox มาได้ทาง Facebook เลยนะครับ โอเคนะฮะสำหรับอีกตัวหนึ่งคือตัวตัวนี้ไม่ลองยังไม่เคยลองใช้เลยนะ เห็นเขาบอกว่ามันดีมากเลยสำหรับกูตัวนะตัวยาว <laughs> โอเคนะ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ
Melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
By them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Here we go.